ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะก่อนเบรกนะคะดร.ยุ้ยได้เล่าให้เราฟังถึงเรื่องการกระตุ้นยีนส์แห่งการย้อนวัยหรือเรียกว่า Sirtuin 1 ยีนส์
ค่ะใช่จริงๆ Sirtuin 1 ถูกต้อง
นะคะ ค่ะ ก็ทำให้ถึงขั้นทำให้เกิดการย้อนวัยนะคะตัวนี้มันยืนยันแบบนี้เพราะว่ามันช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายที่เกิดการเสื่อมแล้วนะคะหรืออาจจะโดยการจำกัดแคลอรี่หรือกินสารอาหารกลุ่มหนึ่งซึ่งมีฤทธิ์ในการกระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัยนี้ได้คือ เรสเวอราทรอล จากเปลือกองุ่นค่ะซึ่งมีอยู่ในนี้นะคะเราก็
Grape skin
ค่ะเราได้โชว์แล้วนะคะแล้วถ้าเราทานร่วมกันกับ ควอซิติน
ที่อยู่ในชาเขียว
ที่อยู่ในชาเขียว
มันยกกล่องมา
ยกกล่องยกกล่องเหรอคะนี่นะคะอันนี้นะคะเราก็มีซองเล็กๆในนี้พกสะดวกนะคะแล้วก็ละลายง่าย
ใช่ ค่ะ
โอ้โหยิ่งไปใส่กับในน้ำอุ่นด้วยนี่ อร่อยด้วยนะคะและประโยชน์มหาศาลด้วยอย่างนั้นเลยนะคะ
คือในชาเขียวเนี้ยมันจะมีกลุ่มสารอาหารเยอะ
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งที่มันมีเยอะคือ EGCG ซึ่งมีงานวิจัยมะเร็งเยอะ แล้วก็ยังมีสารชื่อควอซิตินค่ะ ซึ่งกระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติทางเภสัชวิทยาจะหลากหลาย แล้วนักวิทยาศาสตร์พบว่ามีสารอาหารกลุ่มหนึ่งค่ะ พอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันให้ผลหลอกร่างกายว่าเรากำลังอดอาหารค่ะทำให้มีการกระตุ้นเซอร์ตูอินยีนแห่งการย้อนวัย ในหนูตัวแบเรียก SIRT2 ถ้ามาในหนูทดภายในมนุษย์เนี่ยเราเรียกว่า sirtuin 1 ก็กลุ่มเดียวกันเลย ให้ผลเหมือนกับเราจำกัดแคลอรี่ค่ะ โดยที่เราไม่ได้อดจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นความลับอีกอย่างหนึ่งในธรรมชาติที่มนุษย์เพิ่งค้นพบอย่างเงี้ยค่ะ
สารอาหารที่ไปกระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัยค่ะโดยที่เราไม่ต้องอดอาหารนะคุณผู้ชมดูสิจารุณีอุตส่าห์ตั้งใจจะเป็นโยคีซะหน่อยนะแบบทานแต่ผักแล้วก็ทานแต่โปรตีนกินไขมันบ้างเล็กน้อยอดอาหารไปสักมื้อหนึ่งหรือสองมื้อกำลังตั้งใจอยู่ว่าจะทำได้ไหมมีสารตัวนี้ขึ้นมาช่วยชีวิตไว้นี่เราไม่ต้องอดอาหารขนาดนั้นนะคะเขาก็สามารถที่จะช่วยเราได้นะคะเพราะบางวันเนี่ยเราจะต้องมีไปเจอ เพื่อนไปสังสรรค์ไปงานที่ก็จะต้องมีเรื่องของการแบบรับประทานกันอยู่ตลอดนะคะมีตัวช่วยแบบนี้นี่พี่ว่ามันดีมากๆเลยนะคะสารอาหารที่ว่า มีอะไรบ้างคะคุณผู้ชมเอาปากกาเอากระดาษมาจดเลยค่ะดร.กำลังจะบอกเดี๋ยวนี้ค่ะ
ก็ต้องเอากระดาษมาจดนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่เปิ้ลพูดเลยว่าจริงๆถ้าเราอยู่เป็นโยคีอยู่คนเดียว หรือว่าเราถือบวชถืออะไรไปเราก็ทำได้แหละ แต่ในสภาพที่เรายังเป็นแบบสัตว์สังคม
ค่ะ
อยู่ เราจะไปนั่งอดในขณะที่แบบ
คนอื่นเขารับประทานกัน
เราจะต้องเจรจากับผู้ใหญ่แล้วเขา ชี้ชวนว่าอันนี้ของเขาภูมิใจเสนอ
เขาไม่ค่อยพอใจด้วยนะคะเพราะบางทีบอกตัวนี้ก็บอกอ๋อไม่ค่ะไม่อันนี้ไม่ค่ะไม่ทานน้ำตาลบอกตัวนี้ไม่ค่ะไม่ผู้ใหญ่รำคาญ
ใช่ มันก็ ใช่มันเป็นมิตรภาพ ดังนั้นตัวช่วยก็เลยมาเลย นักวิทยาศาสตร์พบว่าสารต่อไปนี้เมื่อเรากินเข้าไปค่ะ
ค่ะ
จะไปกระตุ้นกลุ่มยีนแห่งการย้อนวัยหรือเซอร์ตูอินยีนทำให้เกิดกลไกต่างๆในการชะลอความชราย้อนวัย แล้วก็ยืดอายุขัยของเรา ได้แก่เรสเวอราทรอลจากเปลือกองุ่น เทโรสติลบีนจากบลูเบอร์รี่ ควอซิตินจากชาเขียว และแอปเปิล แต่เปลือกนะ เปลือกแอปเปิล สารสกัดเมล็ดองุ่นค่ะเป็นสุดที่รักตัวโปรด ตัวนี้ก็กระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัยด้วยนะ สารสกัดเมล็ดองุ่นค่ะพี่น้องไทยทำและคุณผู้ชมทั้งหลาย สารสกัดเมล็ดองุ่นกระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัยได้ ถ้าเป็นสาวงามเนี่ยเมล็ดองุ่นก็จะติดทุกโผเลยค่ะ และสารสกัดจากชาดำอันนี้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีก ว่าทำไมญี่ปุ่นดื่มชาเขียว คนจีนดื่มชาดำเขารู้ความลับของการมีอายุยืน และสิ่งที่พวกเขาดื่มก็คือสารอาหารกระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัยนี่เอง
ชาเขียวเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่กระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัยถ้าเราดื่มกันทั้งหมดนะคะมาชักชวนกันอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็ดื่มนะคะเราก็ดื่มกันมันเหมือนเราอยู่ อังกฤษเลยอะ <laughs> ดื่มชากันทั้งวันอย่างเงี้ยนะคะเหมือนอยู่อังกฤษเลยค่ะเวลาน้ำชาอะไรเงี้ยเขาจะมีเวลาน้ำชานะคะ
ใช่
แล้วเราก็ดื่มสารอาหารกลุ่มนี้แต่ทีนี้ถ้าเราดื่มแล้วเราทำตามเนี่ยมีสารอาหารกลุ่มที่เป็นตัวช่วยแล้วเนี่ยเรายังต้องอดอาหารไหมคะคุณยุ้ยหรือว่าเราต้อง จำกัดว่ามันควรแค่มื้อหนึ่งหรือสองมื้อหรือเปล่ายังไงคะ
คือยุ้ยคิดว่าเราอ่ะควรทำ IF อยู่แล้ว ก็คือแบบพูดง่ายๆคือเราตื่นมาถึงเที่ยงเนี่ยเราไม่ได้สังสรรค์กับใครอยู่แล้วล่ะ ก็ถือว่าเราทำ IF แล้ว IF ที่ยุ้ยคิดว่าเหมาะที่สุดก็คืออดหลัง 2 ทุ่มไปถึงเที่ยง เพราะว่ามันเลยเวลาสังสรรค์นะ แต่พอผู้ใหญ่เรียกเราไปพบ มันก็เที่ยงไปแล้ว เราก็ต้องกินแหละ คราวนี้ตามทำการทดลองเนี่ยเป็นการกินของอย่างปกติค่ะ ถึงแม้เราจะกินปกติร่างกายก็จะคิดว่าเราอดอาหาร แล้วยีนแห่งการย้อนวัยก็จะถูกกระตุ้นอยู่ดี ตัวอย่างเช่นเรสเวอราทรอลจากเปลือกองุ่นในงานวิจัยของเขาเนี่ยเอาหนูทดลองมากินสารอาหารไขมันสูงค่ะ แล้วแบ่งหนูเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งกินเรสเวอราทรอลเข้าไปด้วย อีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้กิน ปรากฏว่าไอ้หนูกลุ่มที่กินไขมันสูงและกินเรสเวอราทรอลมันผอมลงค่ะ
โอ้โหหนูผอมลง
อันนี้ก็จากหนูอ้วนกลายเป็นหนูผอมอย่างเงี้ย
ค่ะ เรามีตัวช่วยตรงนี้นะคะคือ resveratrol จากเปลือกองุ่นซึ่งมี pterostilbene
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็มีบลูเบอรี่ควอซิตินจากชาเขียวด้วยแล้วก็มีแอปเปิลนะคะมีสารสกัดเมล็ดองุ่นแล้วก็มีชาดำถูกไหมคะอันนี้เป็นตัวช่วย
ใช่ ถูกค่ะ แต่คราวนี้ยุ้ยจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อยีนแห่งการย้อนวัยถูกกระตุ้นจะเกิด 5 กลไกเกิดขึ้นทันที
โอ้โหเป็นข้อๆมาดีจังเลยค่ะ
ค่ะ 1 บล็อกปัจจัยที่ทำให้เกิดการอักเสบทั้งหมดออกไป ไม่ว่าเราจะเลือกอดอาหารหรือว่ากินตัวช่วยเนอะ
อืม ค่ะ
2 ควบคุมการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตและไขมันทำให้ไม่อ้วนค่ะ 3 ลดน้ำตาลในเลือด 4 ช่วยให้ผนังหลอดเลือดด้านในเรียบลื่นและยืดหยุ่นได้ดี 5 ป้องกันการก่อตัวและการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง และที่พี่วันพูดถึงว่ามี เรสเวอราทรอลจากเปลือกองุ่นเทโรซิลบีนจากบลูเบอร์รี่
Resveratrol ค่ะ
ควอซิตินจากชาเขียว แล้วก็เปลือกแอปเปิลสารสกัดเมล็ดองุ่น แต่ว่ายังไม่ต้องกังวลเรื่องบลูเบอร์รี่มากนัก เพราะเมื่อกินเรสเวอราทรอลเข้าไปในร่างกายจะเปลี่ยนเป็นเทโรซิลบินได้เองค่ะ
อ๋อ นั่นเป็นกลไกของเขานะคะ
เป็นกลไกของเขา
ซึ่งก็ช่วยเราได้มากเลยบางทีมันก็ save ไปตัวหนึ่งอย่างนี้นะคะ มันก็ดีจังเลยสุดยอดมากค่ะ
ค่ะ
สารอาหารกระตุ้นยีนส์แห่งการย้อนวัย เรสเวอราทรอลจากเปลือกองุ่นและควอซิตินจากชาเขียวนะคะ ที่ดื่มเกือบหมดแล้วค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราคุยกันนะคะ หรือว่าสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามกันได้เลยค่ะ ที่ Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ และวันนี้เรายังคงแถมอยู่นะคะ เพราะว่าฝนก็ตกนะคะ อากาศก็เปลี่ยน แล้วก็ไม่อยากให้ใครเป็นอะไรนะคะ ฟ้าทลายโจรค่ะ ฟ้าทลายโจรที่ผสมกระชายขาวพอปริสและยูคาลิปตัส รางวัลนวัตกรรมเหรียญเงินผลิตภัณฑ์โลก ITE London ปี 2021 ค่ะ เราแจกทุกออเดอร์เลยนะคะค่ะ และกลับมาพบกับเราได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ JKN 18 Top News กับเวลาดีๆ แบบนี้ ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านนะคะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ